สวัสดีค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวในบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาต่อเนาะ ในเรื่องของนะคะสตรอเบอรี่มูสเค้กเนี่ยที่จริงมันก็อยู่ในเป็นบทเรียนของบทที่หนึ่งอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะทำในรูปแบบของ พิมพ์เค้กปอนด์นะคะ ส่วนของเรื่องของวัตถุดิบวัตถุดิบเนี่ยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีตามเดิมแบบนี้เลยนะคะ เหมือนเดิมเป๊ะเลยเนาะ ตามที่ก้อยได้ลงลงภาพไว้นะคะ แต่ในบทเรียนนี้นะมันจะมีสองตัวที่เพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือตัวบิสกิตนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เนยนะคะ เนยก็จะเป็นเนยจืดนะคะ เพราะว่าตัวบิสกิตเนี่ยมันจะคุกกี้อะนะคะ บิสกิตก็คือคุกกี้เนาะ มันก็มีความเค็มอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราใช้เนยจืดเนาะ ทีนี้อ่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นเจลาตินนะคะ ที่ก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วเนาะ แช่น้ำสิบนาที จากนั้นก็ปั้นเอาน้ำออกแล้วก็เข้าไมโครเวฟนะคะ สิบวินาทีเนาะ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้พร้อมใช้งาน แล้วก็พร้อมซอสซอสสตรอเบอรี่นะคะ ใครยังไม่ดูบ้าง มันจะอยู่ที่บทเรียนที่หนึ่งนะคะ ใน อี พี ศูนย์เนาะ ในเรื่องของซอสสตรอเบอรี่นะคะ ตามไปดูกันได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของฐานของมูสก่อนนะคะ วันนี้เราใช้เป็นบิสกิตนะคะ สัดส่วนมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือเป็นบิสกิตเนี่ยค่ะ หนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ตัวเนยนะคะ ห้าสิบกรัมนะคะ สัดส่วนจะเป็นแบบนี้ ก็ ก็คือเราก็จะคิดไว้เลยว่าสมมติว่าบิสกิต ห้าสิบ กรัม ตัวเนยก็จะเป็น ยี่สิบห้า กรัม แบบนี้ค่ะ จำง่ายๆเนาะ วิดีโอนี้นะคะ บทเรียนนี้ก็จะเป็นตัวเค้กไม่อบเลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ เพราะว่าตัว บทเรียนที่หนึ่งอะค่ะ ในรูปแบบของทรงแก้วนั้นอ่ะ มันก็จะมีตัวอบอยู่ นั่นก็คือเป็นฐานนะคะ ฐานก็คือเป็นเป็นเค้กเนาะ เป็นสปันเค้กหรือว่าเป็นชิฟฟ่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็เราจะใช้เป็นบิสกิตนะคะ บิสกิตก็คือฐานเนี่ยไม่ได้อบ ตัวเค้กก็ไม่ได้อบนะคะ ก็คือไม่ได้อบเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวก็จะนำเนยนะคะ ไปเข้าไมโครเวฟนะ ประมาณสัก สิบวิ ยี่สิบวิค่ะ เราก็กะเอาได้เลยนะคะ ก็พอเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นเนื้อเหลวแบบนี้ค่ะ อ่ะ ก็คือให้มันละลายนะคะ ให้เนยละลาย แล้วก็เราก็เทลงเลยค่ะ แล้วก็ขยำนะคะ ขยำแล้วมันก็จะ ละลายนะคะ มันก็จะแบบกระจายเข้ากันเองแบบนี้นะคะ ขยำเลย เนี่ยค่ะ เราก็จะขยำจนมันเข้ากันดีนะคะ แบบนี้ อ่า ทีนี้พอเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ากัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ เราก็จะมาเทลงในพิมพ์ค่ะ พิมพ์นะคะ ก็คือจะเป็นพิมพ์เค้กปอนเนี่ย แบบถอดก้นได้แบบนี้นะคะ ถอดข้างได้แบบนี้เนาะ เชื่อเลยว่าคนที่ทำเค้กอยู่นะคะ ก็มีกันอยู่แล้วแหละเนาะ แล้วก็จะเป็นฐาน อันนี้เป็นฐานรองเค้กนะคะ ที่มันกันรั่ว ไม่ใช่กันรั่ว กันซึมนะคะ เพราะว่ามันเคลือบอยู่นะ เป็นแผ่นกันซึมนะคะ อ่า จากนั้นเนาะ ก็จะเป็น แผ่นพลาสติกเหมือนเดิมนะคะพลาสติกรอบเค้กนะคะแล้วก็เป็นเทปใสเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะก้อยก็จะมาเตรียมในส่วนของพิมพ์ก่อนนะเนี่ยค่ะก้อยก็จะวัดจากข้างนอกเนาะเพื่อที่จะได้ ตัดออกนะคะให้มันพอดีเนาะให้มันพอดีกับกับพิมพ์นะคะแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะพอก้อยวัดเสร็จแล้วเนี่ย นะก้อยก็จะอ่ะเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องของพิมพ์นิดหนึ่งนะคะตัวนี้มันเป็นพิมพ์ถอดก้นเนาะเป็นพิมพ์ธรรมดาเรานี่แหละเนี่ยค่ะตรงข้างล่างเนี่ยเราก็ถอดก้นออกใช่ไหมแล้วเราก็จะคว่ำแบบนี้ค่ะเราจะเอาข้างบนเนี่ยไปไว้ข้างล่างนะคะเห็นไหมมันจะมีความแบบ ความเรียบเนี่ยค่ะเราจะเอาด้านที่เรียบนั่นก็คือข้างบนของพิมพ์เค้กนะคะสลับนะคะเอาด้านบนไว้ข้างล่างเอาด้านล่างไว้ข้างบนนะคะแบบนี้เลย ทีนี้ค่ะก้อยก็จะใช้พลาสติกคลุมเค้กเนี่ยกรุลงไปนะคะแบบนี้เลยแล้วเราก็จะใช้เทปใสนะคะยึดนะคะ ยึดตัวพลาสติกแล้วก็กับพิมพ์เค้กนะคะเดี๋ยวทีนี้ก็จะบอกเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าเราเนี่ยก็ต้องยึดจาก ยึดนะคะตัวฐานรองเค้กกับพิมพ์เค้กเข้าด้วยกันด้วยนะเพราะว่าการแบบกันมันลื่นนะคะอันนี้ในวิดีโอนี้ของก้อยลืมยึดนะคะเดี๋ยวทุกคนก็สามารถยึดได้เลยนะคะก็คือใช้เทปใสเนี่ย ยึด พิมพ์เค้กกับฐานรองเค้กเพื่อกันลื่นนั่นเองนะคะ โอเคนะคะก้อยก็จะจัดระเบียบนะคะแบบนี้ ประกอบร่างก่อนนะคะประกอบไว้ก่อนเนาะ โอเคพอเสร็จเรียบร้อยนะคะก้อยก็จะ เอาอันนี้ค่ะฐานบิสกิตเนี่ยที่เราเตรียมไว้นะคะเทลงไปเลยเนี่ยแล้วก็ใช้ตัวช้อนนะคะเกลี่ยให้ทั่วนะคะเห็นไหม ในนี้นะคะเห็นไหมก้อยไม่ได้ยึดจากก้อยไม่ได้ยึดเนาะไม่ได้ยึดพิมพ์เค้กกับฐานรองเค้กใช่ไหมก้อยก็ต้องใช้มือเนี่ยค่ะกดอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะกลัวมันเคลื่อนเนาะทีนี้พวกเราจะทำก็คือต้องยึดนะคะอย่าลืมยึดนะเพื่อไม่ให้มันเคลื่อนนะคะโอเคก้อยก็จะใช้ช้อนนะคะเนี่ยค่ะ กดลงไปนะคะตรงนี้สำคัญก็คือเราจะให้หน้านะคะเรียบนะคะเรียบเป็นระนาบเดียวกันนะคะเพราะว่าเราจะโชว์โชว์โชว์ข้างๆเนาะถ้าเกิดว่า ตรงข้างข้างๆเนี่ยค่ะมันไม่เรียบเสมอกันเนาะมันก็จะ ไม่สวยงามนั่นเองนะคะตัวตรงกลางอ่ะไม่เป็นไรเนาะแต่ขอให้ตรงข้างๆเนี่ยค่ะ มันเรียบเสมอกันเท่านั้นเองนะคะอ่าแล้วก็ใช้ช้อนค่ะกดกดลงไปนะคะ โอเคก็จะได้ แบบนี้นะเห็นไหมก็จะกดจน จนเรียบเสมอกันเลยนะคะอันนี้ใช้เวลานิดนึงเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเข้าสู่นะคะ ขั้นตอนการทำมูสเนาะ เข้าสู่ขั้นตอนการสำคัญนะคะ คืออันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าพวกเราได้ดูบทเรียนที่หนึ่งเนี่ยจนครบทั้งสามวิดีโอแล้วนะคะ ก็คือทำได้เลยเนาะ เพราะว่า ส่วนผสมเหมือนกันนะคะ วิธีทำเหมือนกันเลยนะคะ แบบนี้ อ่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวก้อยก็ จะทำวิดีโอให้มันเร็วๆนะคะ เพื่อความรวดเร็วเนาะ แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นครีมชีสเนาะกับตัวน้ำตาลไอซิ่งค่ะ คือที่จริงในวิดีโอแรกเนาะของก้อยก็เททุกอย่างรวมกันแล้วค่อยคนใช่ไหมคะ เราก็สามารถทำได้เลยยังไงก็ได้ขอแค่ให้ส่วนผสมเนี่ยมันเข้ากันดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ต้องซีเรียสว่าเราจะเทอันนั้นก่อนอันนี้ก่อนเนาะ มาค่ะ ก้อยก็จัดการทุกอย่างนะคะ ชั่งลงไปเลยแบบนี้ แบบนี้ค่ะ ชั่งทุกอย่างเททุกอย่างรวมกันนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเท่านั้นเอง ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ โอเค จากนั้นก็เป็นเหมือนเดิมเนาะโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่นะคะ สองถ้วย อันนี้เนาะก้อยก็ทำวิดีโอให้มันรวดเร็วนิดนึงนะคะ เห็นไหม นะคะ มันก็จะ อ่า โอเค เราก็จะคนทุกอย่างให้มันเข้ากันแบบนี้นะคะ เจลาตินนะคะ เจลาติน เจลาตินนะคะ พวกเราสามารถใช้เป็นแบบผงได้นะ อย่างที่ก้อยบอกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในไลฟ์หรือว่าในวิดีโอเนาะ ก็ใช้แบบผงแทนได้นะคะ ให้จำเลยหลักง่ายๆคือแบบแผ่นเนี่ยสองกรัมนะคะ แบบผงเราก็สมมติว่าอยู่ในนี้เราใช้สองแผ่นนะคะ เราก็จะใช้เป็นแปดกรัมเนาะ โอเค เราก็จะเติมด้วยนมข้นหวานนะคะ อันนี้ก็ เป็นพระเอกเหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดไม่ไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ เราใส่แค่นิดเดียว จากนั้นก็จะเป็นวิปปิ้งครีมนะคะ เหมือนเดิมเลย โอเค วิปปิ้งครีมนะคะ ในไลฟ์ล่าสุดนะคะ ที่ก้อยอธิบายเรื่องของการประยุกต์นะคะ วัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมเนาะ ก้อยบอกว่านะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องตี ตีวิปปิ้งครีมก็ได้นะคะ เราสามารถใช้ตะกร้อมือธรรมดาเนี่ย ตีก็ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ต้อง เราไม่จำเป็นให้มันตั้งยอดแข็งนะคะ อ่าโอเคในในวิดีโอเนี้ยก้อยก็จะตีจนมันตั้งยอดแหละแต่ในความเป็นจริงแล้วเราไม่ต้องให้มันแบบ เซตตัวจนนานเกินไปนะคะก็คือไม่ต้องตีให้มันนานเกินไปนั่นเองเนาะ สามารถใช้ตะกร้อมือเนี่ยค่ะแล้วก็ตีตีตีด้วยมือของเราไปได้เลยนะคะโอเคมันก็จะ ไม่สามารถตั้งยอดเหมือนใช้เครื่องแต่ก็ไม่เป็นไรเราจะไม่ซีเรียสนะคะ โอเคก็เหมือนเดิม เทลงไปผสมเลยค่ะ เทวิปครีมที่เราตีได้เนี่ยลงไปผสมเลยนะคะตัววิปปิ้งครีมเนี่ยก็อย่างที่ก้อยบอกเนาะเราทำมูสจะเป็นชนิดไหนก็ได้นะคะ non dairy หรือว่า dairy ได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าของก้อยเนี่ยจะเป็น non dairy เนาะเพราะว่ามันจะมีรสชาติหวานอยู่นิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าเราใช้ non เนาะ โอเคค่ะเราจากนั้นก็จะตะล่อมนะคะนี่ ตะล่อมเลยให้มันเข้ากัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแบบนี้ ก็จะได้เนื้อนะคะลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าวิปปิ้งครีมของของใครนะคะไม่ได้ตีด้วยเครื่องมือเนี่ยเครื่องตี เอ่อเครื่องตีไฟฟ้านะคะมันก็จะมีความเหลวกว่านี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ามูสของเราเนี่ยเซตตัวแน่นอนนะคะไม่ต้องไม่ต้องห่วงเนาะ โอเคจากนั้นนะคะเราก็จะมาประกอบแล้วนะคะอันนี้ที่เป็นบิสกิตนะคะที่ก้อยเอาแช่ตู้เย็นไว้นะเราสามารถ แช่ตู้เย็นหรือว่าไม่แช่ก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดบ้านใครร้อนก็ ต้องแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะตัวตัวฐานเค้กที่เราประกอบไว้ตะกี้นะ จากนั้นนะคะเราก็จะหั่นสตรอเบอรี่เนี่ยค่ะคือที่จริงให้ทุกคนหั่นบางกว่านี้นะคะหั่นบางๆเลยมันจะได้แบบดัดโค้งได้ง่ายเนาะแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดแบบหนาเกินไปเนี่ยค่ะตัวฟองอากาศคือมันมันก็จะเห็นฟองอากาศข้างในนะคะเนื่องจากว่าสตรอเบอรี่เนี่ย มันไม่ได้โค้งตาม ขอบพิมพ์นะคะเพราะว่ามันหนาเกินไปเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหั่นให้มันบางๆนะคะแล้วก็เวลาเรียงนะคะเห็นไหมก้อยเรียงแบบ <laughs> เรียงเรียงไม่ค่อยตรงนะคะอันนี้ พอดีว่าถ่ายวิดีโอเนาะก็เลยก็เลยแบบไม่ได้ก้มดูนะคะ อ่ะเวลาเราเรียงนะคะเราก็ต้อง เรียงให้มันเสมอกันนะคะแบบนี้เนาะเรียงให้มันแบบ เป็นแนวเดียวกันนะคะจะได้ดูสวยงามเนาะเพราะว่า ตัวเค้กตัวมูสนี่ค่ะเราจะโชว์ตรงขอบนะคะ เราจะโชว์ตรงขอบเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเรียงให้มันเสมอกันโอเคก็จะได้แบบนี้นะคะเห็นไหมมันง่ายมากไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย เสร็จแล้วค่ะเราก็จะเทมูสลงไป นี่เลยเทลงไปเลยค่ะ อืม โอเค เทลงไปเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวก็จะ stop นิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะหยุดนิดนึงเนาะ เดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังว่า ตัวนี้คือสูตรนะคะ ที่ก้อยให้ไปเนี่ย มันก็คือครึ่งปอนด์นะคะ ตอนนี้เรากำลังทำในพิมพ์เค้กหนึ่งปอนด์นะคะ เห็นไหม พอก้อยเทเนี่ยมันก็จะได้แค่ครึ่งหนึ่งนะ เดี๋ยวก้อยนะคะ ก็จะ ไปทำอีกสูตรหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาเทเติมให้มันเต็มนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราที่จะทำเนี่ยให้เราคูณสองนะคะ เบิ้ลสองไปเลยเนาะ เดี๋ยวก็จะเขียนสูตรไว้ข้างบนแล้วกันนะคะ ว่าสูตรนี้เท่ากับพิมพ์เค้กหนึ่งปอนด์นะคะ อ่ะเดี๋ยวก้อยก็จะขอตัวไปไปทำอีกสูตรหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก้อยก็เข้าตู้เย็นไว้แล้วก็ทำอีกสูตรหนึ่งเพื่อที่จะมาเติมนะคะ อ่าเสร็จแล้วเนาะ โอเค พอผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะคะ ก้อยก็จะ เทตัวซอสสตรอเบอรี่ที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ เทลงไปก่อน อันนี้ถ้าเกิดเราไม่ไม่เทก็ได้นะคะ เพราะว่าก้อยเทเนี่ยเพื่อที่จะให้มันแบบ เวลาเรามองจากด้านข้างนะคะ มันก็จะมีความสวยงามนะคะ เห็นเห็นตัวซอสสตรอเบอรี่แดงๆเนาะนะคะ ก้อยก็จะเทลงไปตรงกลางนะคะ เวลาตัดเราก็จะเห็นตัวสีแดงด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจเทขี้เกียจทำเติมตรงกลางก็ไม่ต้องก็ได้นะคะ เราก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก้อยก็จะเข้าตู้เย็นอีกรอบ ยี่สิบ นาทีนะคะอ่ะ ผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะ ก้อยก็จะเอาตัวมูสเนี่ยค่ะที่ไปทำมาตะกี้นะคะ เติมลงไปเนาะ แบบนี้ค่ะ เติมลงไปเลยให้มันเต็มนะคะ แอบแอบเห็นตากล้อง <laughs> แอบเห็นตากล้อง โอเค พอเติมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเขย่านะคะ เราจะใช้เทคนิคเขย่านะ จะไม่ได้เคาะนะคะ เขย่าซ้ายขวาเพื่อให้มันเต็มพิมพ์นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเกลี่ยหน้าให้มันเรียบนะคะ ตัดฟองอากาศนิดนึง แต่ที่จริงมันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะคะ เพราะว่ายังไงเราก็จะเติมซอสสตรอเบอรี่นะคะ เติมให้มัน เติมให้มันแบบ เต็มข้างหน้าอยู่แล้วนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก็ก็จะเซตตัวในตู้เย็นนะคะ คือวิธีทำมูสเนี่ย ถ้าเกิดเราจะทำในหลายชั้นนะคะ มันก็ต้อง <laughs> ใช้เวลานิดนึงนะ เพราะว่าต้องเซตในตู้เย็นนะคะ ยี่สิบ นาที ทีละ ยี่สิบ นาทีนะคะ อ่ะ ก็จะเข้าอีกที ยี่สิบ นาที เพื่อให้มันเซตตัวนะคะ ถ้าเกิดใครทำแค่ชั้นเดียวเนี่ยค่ะ แล้วก็ มันก็จะทำได้รวดเร็วกว่านะคะ โดยที่ไม่ต้องแบบเข้าตู้เย็น แล้วก็ เอาออกมาเติม แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นแบบนี้ค่ะ <laughs> นี่ของก้อยทำกี่ชั้น สองชั้นเนาะ เพราะว่ามันก็ต้องอ่าทิ้งช่วงให้ตัวซอสสตรอเบอรี่เซตด้วยนะคะ มันก็เลยต้องเข้าตู้เย็นแบบหลายรอบเนาะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ เห็นไหมเวลาที่ เราเทนะคะ เราก็จะเอียงนะคะ แบบนี้เหมือนกันเลยเหมือนเหมือนที่เราทำบทเรียนที่หนึ่งอะค่ะ ในรูปแบบของทรงแก้วนะคะ เราก็จะเอียงให้มันทั่วแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเซตในตู้เย็นนะคะ ก็จะ เซตในตู้เย็นเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งคืนนะคะหนึ่งคืนเลยเนาะเพราะว่าในตัวพิมพ์เค้กเนี่ยหนึ่งปอนด์นะมันค่อนข้างที่จะหนานะคะ เราต้องเซต เซตเลยหนึ่งคืนเวลาเราตัดออกมาเนี่ยก็จะได้แบบ สวยงามตัดได้ง่ายนะคะโอเค ก้อยก็จะเข้าตู้เย็นหนึ่งคืน ผ่านไปหนึ่งคืนนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ ตัวซอสสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ในวิดีโอเนี้ยของก้อยลืมกรองเนาะแต่ที่จริงมันต้องกรองนะ ให้ทุกคนกลับไปดูในโมดูลที่ศูนย์นะคะ อี พี ที่ศูนย์เนาะ โอเคค่ะ ก็จะได้เรียบร้อยแล้วนะคะสตรอเบอรี่มูสเค้กนะคะของเราเนาะในรูปแบบของทรงเค้กปอนด์นะคะ แบบนี้สวยงามมาก ก็วิดีโอนี้นะคะ บทเรียนนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ โอเค ทุกอย่างจบแล้วนะในรูปแบบของเอ่อพิมพ์เค้กปอนด์หรือว่าเป็นทรงแก้วแบบนี้ค่ะสตรอเบอรี่มูสเค้กของเราก็ จบลงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเจอกันนะคะ ในบทเรียนถัดไปเนาะเดี๋ยวก็ ให้ทุกคนเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดใครที่ยังดูเรียนไม่หมดนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ